พ่อมดเซ้นส์พิชิตภัยโลกไซเบอร์ ตอนคดีดัง
โอ้โห ดริฟต์อย่างเท่อะ
ดูหนังอยู่เหรอคลิก
ตกข่าวนะพี่เอนเทอร์ เนี่ยคลิปจอมโจรรถดริฟต์กำลังดังเลย ลองอ่านข่าวดิ เพิ่งแชร์ไป
คนร้ายบุกปล้นร้านทองชื่อดัง ได้ทองคำแท่งและทองรูปพรรณตีมูลค่าเบื้องต้น สิบ ล้านบาท คนร้ายได้โชว์การขับรถดริฟต์หนีการจับกุม ขณะนี้ทราบชื่อแล้วว่าชื่อในดอม
หน้าตาก็เท่ สมเป็นจอมโจรรถดริฟต์เลย
แต่นี่มันอาชญากรนะ
แยกแยะได้นะ ไม่ต้องมาสอนหรอก
มีแต่คนชอบข่าวนี้แฮะ แถมยังเชียร์คนร้ายมากกว่าตำรวจด้วย
แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนออกมาหวั่นเยาวชนเลียนแบบ
ก็มีคนหนึ่งชมคนร้ายว่าเท่อยู่ตลอดเวลานี่ไง
ก็มันเท่จริงๆนี่นะ
ชื่นชมก็เหมือนสนับสนุนนั่นแหละ
ปีศาจวิวาทะชอบเห็นคนทะเลาะกันเลยสร้างเรื่องราวให้เป็นประเด็นขัดแย้งยั่วอารมณ์คน ได้เวลาตาสว่าง หยุดนะ โอ้ยแย่ละ ต้องหยุดการแชร์ข่าวให้ได้ก่อน ไม่งั้นสู้พลังมันไม่ได้แน่ด้วยพลังสติปัญญาอย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่แชร์ข่าวอะไรให้คิดถึงผลกระทบ
คราวนี้ก็เพราะคลิกเป็นต้นเหตุค่ะ
พี่เองก็อารมณ์ขึ้นเหมือนกันนั่นแหละ
ก็โดนข่าวปั่นกันทั้งคู่นั่นแหละ
เราไม่ควรแชร์ข่าวที่ทำให้คนร้ายเป็นคนดังสินะครับ
แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้มีเป็นคลิปด้วย
ข่าวที่ดีน่ะต้องเป็นกลางไม่ทำให้คนอ่านใช้อารมณ์ตัดสินนอกจากเรื่องคนร้ายถ้าคดีมีเหยื่อยิ่งไม่ควรแชร์ทั้งหน้าเหยื่อทั้งรูปศพจำไว้นะ
ค่ะ
ครับ
ดีมากเด็กๆขอให้เป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพแล้วเจอกันใหม่นะ